สวัสดีครับ ผมดอนนะครับจากดีพรรณรัตน์ 1999 วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงรถกระบะที่ราคา 300,000 นิดๆนะครับ ที่ใครที่ สนใจอยากจะเอาไปใช้งานสำหรับใครที่มี งบ หรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเหลือใช้แล้วก็ คิดว่าเอารถแล้วไปใช้งานคุ้มค่าเนี่ยกับการที่ต้องจ่ายเงิน 300,000 กว่าๆนิดๆเนี่ยก็ เรามีอยู่ 2 คันที่คัดสรรมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ บางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ย All New เนี่ยมัน 4 กว่าไม่ใช่เหรอ All New เนี่ยตอนนี้ราคาลดลงมานะครับสำหรับช่วงปีใหม่เนี่ยเหลือ 387 นะครับจากที่ราคา 400,000 กว่าๆนะฮะผ่อนเนี่ยก็จะเหลือประมาณ 7,000 นะประมาณ 7,000 ได้ถึง 84 งวด โดยที่ไม่ต้องยื่นขอไฟแนนซ์นะครับก็ เงินดาวน์เนี่ยไม่ต้องฟรีดาวน์เลยฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุแล้วก็แถม W Smart 1 ปีเต็มๆให้ด้วยทั้ง 2 คันเลยแต่ก็เราจะพามาดู All New ก่อน All New เนี่ยผมไปดูเนี่ยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วย นะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะเป็นตัวสูงแบบนี้เลยนะแล้วก็มี Smart Cab เปิดได้นะ ก็ สภาพเนี่ย ที่จริงมันไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะว่ารถก็รู้ประวัติกันดีนะครับ รถก็ไม่ใช่รถที่ขนของหนักอะไรนะฮะก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบแล้วกันไฟหน้านะครับใสไม่มีอะไรตายข้างในนะไม่มีแตกกระจังหน้าก็เหมือนกันเงาเลย นะไฟด้านนี้ก็เหมือนกันใสกิ้งเลยนะครับ โอเคแล้วก็ไฟสปอตไลท์อะไรเนี่ย ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุนะครับ แล้วก็พลาสติกตรงนี้ยังอยู่ครบเลยนะด้านนี้ก็เหมือนกันไฟสปอตไลท์ก็เหมือนกันใสไม่มีอะไรตายด้านในไม่มีแตกหัก นะ โอเคแล้วก็ยางล้อแม็กสเปคเดิมๆแบบนี้โป่งก็จะเป็นทรงของเขาอย่างนี้เลยนะครับรถไม่เคยแต่งซิ่ง มาก่อนนะครับโลโก้อะไรอยู่ครบแล้วก็ detail รายละเอียดอย่างพวกเส้น ต่างๆอะไรเงี้ยอยู่ครบบันได ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็มีให้ นะ แล้วก็ประตูเปิดได้ปกติเลย นะครับ ทรงอะไรอยู่ครบ นะ ไฟท้ายอะไร อยู่ครบปกตินะครับ โอเคสภาพประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น isuzu allnew สำหรับใครที่ พอไหวนะฮะก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับแต่ว่า ราคาเนี่ยอาจจะ drop ลงมาแล้วเนี่ยแต่ก็ผมก็ยัง อยากจะบอกสไตล์เดิมๆเหมือนกันว่าซื้อคันนี้ไปเนี่ย All New เนี่ยอยากให้ใช้ได้หลายๆอย่างนะครับ ถ้ารถจริงๆของเขาเนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยสามารถไปต่างจังหวัดได้แล้วก็ ขนของไปขายได้ทำอาชีพเสริมได้นะครับแล้วก็ นั่งรถครอบครัวเนี่ยได้นะครับสำหรับ ครอบครัวเนี่ยต้องเป็นครอบครัวประมาณขนาดกลางนะครับมันจะอึดอัดตรงนั่งหลังเนี่ยแหละนะครับถ้าเกิดลูกของคุณเนี่ยตัวใหญ่นะครับหรือว่าเป็นเด็กที่ระดับ ความสูงประมาณ170เนี่ยผมว่าอาจจะนั่งลำบากหน่อยแต่ถ้าเป็นครอบครัวที่ลูกยัง เล็กๆยังไม่โตมากเนี่ยโอเคใช้งานได้นะครับ ก็คือไปแบบครอบครัวได้ ประมาณ4คนกำลังดีนะครับแต่ว่าลูกจะต้องแบบว่าไม่โตมากเท่าไหร่แต่ถ้าลูกระดับมหาลัยหรือตัวโตแล้ว นะฮะก็จะนั่งกันแออัดหน่อยนะครับ ก็คือรถเนี่ยใช้งานได้เยอะแล้วที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้คุณอาจจะเบื่อขับรถนะครับ คุณก็ให้ภรรยาคุณขับบ้างก็ได้นะเพราะเป็นเกียร์ออโต้ขับได้สบายแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลด้วยสำหรับคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูภายในสักนิดนึงแล้วกัน ก็ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับภายในเนี่ยเจ้าของเขาตกแต่งมาเองนะครับเขาตกแต่งกันมาเอง ภายในก็ไม่ได้น่าเกลียด คอนโซลหน้าเนี่ยไม่มีแตกเลยนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบช่องแอร์ไม่มีแตกหักเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกที่ใส่แก้ว ชักเปิดอะไรต่างๆนะครับ ใช้งานได้หมด พวกใส่แว่น อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบ ไฟเปิดติดหมดเลยนะครับ แล้วก็มาถึงที่พวกโซนวิทยุอะไรเนี่ยใช้งานได้หมด แอร์เนี่ยมีความหนืดอยู่นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหักด้านในเหตุผลที่ผมต้องจับให้พวกคุณดูเนี่ยเพราะว่า เราอาจจะไม่เคยเช็คไม่เคยเปิดแต่พอใช้งานจริงเราได้มาลองเปิดเนี่ย แกนด้านในมันหักแอร์เปิดไม่ได้อะไรอย่างนี้ผมก็เลยเช็คให้คุณดูก่อนว่าเฮ้ยมันปกตินะเพราะส่วนใหญ่คนเราจะมองข้ามจุดนี้ไปแต่ความจริงอ่ะมันเป็นจุดสำคัญนะเพราะทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องใช้งานได้แต่มันมีเหมือนกันมีรถที่พังนะอันนี้ผมเช็คให้คุณดูแล้ว นะครับโอเคหัวเกียร์อะไรเงี้ยหนังอะไรไม่มีลอกนะ พลาสติกอะไรอยู่ครบนะครับแล้วก็ที่จุดบุหรี่ก็ยังอยู่นะฮะที่จุดบุหรี่ยังอยู่ โอเคพลาสติกอะไรอยู่ครบ นี่ก็อยู่ครบนะ หนังอะไรสวย นะครับอะไรก็ปรับได้ปกตินะเบาะก็ คือผมมองว่าเขาหุ้มมาเลือกสีเลือกลายได้สวยนะครับเบาะก็คือใช้งานอย่างนี้เลย นะครับ smart cab ข้างหลังอะไรเนี่ยอยู่ครบ นะครับแผงประตูเนี่ย ไม่มีขาดเลยนะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยโอเคเดี๋ยวให้นุชมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างปกติหมด แล้วก็นี่ครับ แผงประตูเนี่ย ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนี่ก็ประมาณ160,000นะสำหรับคันนี้สำหรับรถปี 13ถือว่าไม่เยอะนะปี13นะครับก็ประมาณนี้นะครับหมอขอบคุณมากน้อง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นช่วงโปรโมชั่นช่วงปีใหม่ถ้าหลังปีใหม่ก็คือเดือนมกราใช่ไหม เราก็จะกลับมาขาย 400,000 กว่าบาทเหมือนเดิมนะครับก็จะลดราคาแค่ช่วงนี้เท่านั้น นะฮะมาดูรอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบเลยรอยอาร์คสีก็ต้องเป็นสีแบบนี้ ติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะ สวย ไม่มีแตกหักเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยลงน้ำยาดำๆมาให้เลย นะครับแต่ถ้าใครอยากให้ลงก็บอกแต่ผมรู้สึกว่าแบบนี้สวยแล้วไม่ต้องมาลงน้ำยาอะไรอีกแล้วแหละนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ห้องเครื่องอะไรก็สวยแล้วก็ สำหรับอาชีพเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าอาชีพตัวเองจะจัดไม่ได้นะครับขอแค่เหลือเงินกินเหลือใช้เนี่ยไฟแนนซ์เขาก็จะโอเคแล้ว นะครับก็คือสมมุติคุณเงินเดือน 15,000 เงี้ย คุณอาจจะไม่มีภาระเรื่องค่า ผ่อนบ้านไม่มีภาระ เรื่องการเดินทางไปทำงานเพราะที่ทำงานใกล้บ้านหรือคุณไม่มีภาระ ในเรื่องค่าผ่อนอย่างอื่นเนี่ย นะครับคุณอาจจะเหลือเงินประมาณ 5-6 พันเงี้ยคุณก็สามารถผ่อนรถคันนี้ได้หรือคุณเหลือเงิน 5,000 คุณก็ผ่อนได้ไฟแนนซ์เขาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็ all new ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวย้ำราคาอีกทีแล้วกัน ก็สำหรับ All New ก็อยู่ที่ 387,000 บาทนะก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้และที่สำคัญเนี่ย สามารถจัดเผื่อค่าประกันได้สำหรับใครที่ไม่อยากออกค่าประกันเป็นเงินสดอยากจะผ่อนค่าประกันก็จัดเผื่อประกันได้แล้วก็ ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับค่าจัดไฟแนนซ์ไม่มีนะแล้วก็มี W Smart ให้มีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุนะก็คือคุณจะเข้ามาเดือน ละครั้งหรือเดือนละกี่ครั้งก็เข้ามาได้เข้ามาเช็ครถ ไปต่างจังหวัดแล้ว อยากกลับมาเนี่ยอยากให้เช็ครถเราก็ยินดีไม่เสียค่าแรงเรามีพี่ๆน้องๆเราดูแลให้อยู่ นะผ่อนก็ตีไป 7,000 บาท 84 งวดได้ถึง 84 งวดเลยหรือใครอยากจะหมดเร็วกว่านั้นก็ได้ ไม่มีปัญหานะฮะก็ถ้าอยากจะออกรถ0 บาทคันนี้ออก0 บาทได้เลยที่สำคัญได้รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับสำหรับคันนี้ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูคันต่อมาเลย อันนี้เนี่ยเป็นคันโปรดของผมเลยเพราะว่าเป็นสีเทาดำซึ่งนานๆผมจะได้รถแบบนี้มาทีก็อย่างที่ผมเคยบอกว่าผมซื้อด้วยความเสน่หาด้วยนะสำหรับคันนี้ คันนี้เนี่ยเป็น BT50 Pro นะครับราคาเนี่ยอยู่ 347,000 บาทก็เป็น รถอีกคันที่มีประโยชน์ปี 2013 ปีเท่ากันเลยนะครับ ก็เป็นรถอีกคันที่มีประโยชน์ถ้าใครเนี่ย ไม่เลือกหน้าเขา นะครับไม่เลือกว่าจะต้องเป็นแบรนด์ Toyota Isuzu เนี่ยคันนี้ก็ตอบโจทย์ไปอีกแบบหนึ่งเพราะเขาเป็นตัวสูงแล้วก็ยังเป็น cab ยังเป็น smart cab ด้วยนะครับซึ่งไม่ต่างจาก Isuzu เลยราคาถูกกว่าด้วยปีเท่ากันนะครับถามว่าเรื่องการขับขี่ไม่ได้ต่างกันหรอกนะครับ อันนี้เครื่อง 2.2 ดีเซลประหยัดน้ำมันด้วย ที่สำคัญสายเกียร์ธรรมดามาเอาได้เลยอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ นะสภาพเนี่ยโอเคเลยเกียร์เครื่องช่วงล่างดี ใครที่ เอางี้ดีกว่า รถคันนี้ ไม่ต่างกันเลยก็คือ ไปกับครอบครัวก็ได้ ไปส่งลูกส่งภรรยา เอาไปทำอาชีพเสริมหลังเลิกงานประจำก็ยังได้เลย นะครับ แถมคุ้มค่าอีกนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูยอดผ่อนให้ตอนนี้เลย ผ่อนเนี่ยประมาณ 6,000 6,400 84 งวด ปกติต้องดาว 7,000 บาท ผมไม่เอาเว้ย จัดฟรีดาวแม่งเลยนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ย 7,000 ผมก็ดาวไม่ไหว ผมให้ฟรีดาวเลยนะ แล้วก็ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ นะ แล้วก็เอาไป W Smart 1 ปีเต็มๆนะครับ คือ สำหรับคนที่มองหารถ หลายคนแล้วที่บอกว่าขอเป็นรถกระบะ นะครับ ผ่อนถูกๆนะครับ ไม่เลือกรุ่น คุณจบเลย คุณมาดูสไตล์แบบนี้ได้เลย ถ้าคุณเป็นคนไม่ยึดติดเนี่ย คุณมาเอาแบบนี้ไปได้เลย อย่างน้อยคุณได้ตัวสูงเหมือนกัน คุณได้ รถที่สภาพดีเหมือนกัน ต่างกันแค่หน้าตากับแบรนด์เฉยๆนะครับ คุณได้รถถูกกว่า นะครับ ได้ผ่อนถูกกว่าอีกนะ ที่สำคัญตอนนี้ผม ตบเรื่องเงินดาวทิ้งไปแล้ว ฟรีดาวอีก เรามาดูสภาพกันดีกว่า อีกครั้งหนึ่ง ไฟเนี่ยใสกิ้ง ตอนนี้ใสแล้ว กระจังหน้าสวย ไฟด้านนี้ก็ใสเหมือนกัน งานได้นะ เกียร์ธรรมดาด้วย ทรงตรงนี้ก็สวย สติ๊กเกอร์อยู่ครบ ไฟท้ายไม่มีแตกหัก นะครับ ไฟตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหัก โลโก้อะไรอยู่ครบ โลโก้ตรงนี้ก็อยู่ครบ แล้วแถมมีสติ๊กเกอร์อีก สติ๊กเกอร์เดิมๆ บันไดก็มีให้ใช้งานได้ปกตินะฮะ รายละเอียดอะไรต่างๆอยู่ครบเลย ก็คือคลิปนี้ผมเอารถที่ ราคาที่หลายคนพอจะเอื้อมถึงแล้ว isuzu allnew เนี่ย ราคาดันลงมา ทำให้ผมคิดว่าบางคนเนี่ย ที่ชอบแบรนด์อยู่แล้วเนี่ยอาจจะเอื้อมไปเอาเขาได้นะครับ แต่ถ้าราคาที่กลับไปแบบไม่ลดราคาเนี่ยผมจะไม่แนะนำหรอกนะฮะแต่ตอนนี้ราคาเขาลดลงมาแล้ว ใครที่ยังมีใจกับ All New ก็ไป แต่ถ้าใครบอกกระบะไงก็ได้ขอให้ผ่อนถูกคุณมาคันนี้เลย ไปดูด้านในกันดีกว่า โอเคนะ สภาพด้านในเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าลายแบบเดิมๆ ไม่มีขาดเลย เบาะสวย นะครับ คอนโซลหน้าก็สวยนะ นาฬิกาอะไรยังใช้ได้ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับ พวงมาลัยหนังอะไรอยู่ครบเลยนะ ปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบไม่มีแตกหักนะครับ เกลียวอะไรไม่มีแตกหัก อยู่ครบหมด มีให้มาหมดนะฟรีฟังก์ชันมีให้หัวเกียร์กระจกไม่แตกพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักจะมี ที่จุดบุหรี่ตรงนี้ที่หายไป หนังอะไรตรงนี้ก็สวย เปิดใช้งานได้ปกตินะครับโอเคไปดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังก็ใช้ได้อาจจะมีรอยริ้วรอยการขาดรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ล่างเนี่ยจะเป็นพวกเก็บพวกเครื่องมือช่างอะไรต่างๆพวกแม่แรงอะไรต่างๆนะครับพลาสติกอะไรตรงนี้ยังอยู่ครบไม่มีแตกหักอาจจะมีริ้วรอยการขีดข่วนบ้าง นะครับประมาณนี้ โอเคแผงประตูอะไรต่างๆเนี่ยลองดูกัน แผงประตูอะไรต่างๆเนี่ยก็ตรงสีเทาอาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่ลำโพงเนี่ยไม่มีแตกตรงยิ่งตรงแคปนี่สวยเลยไม่มีแตกเลยโอเคเดี๋ยวให้นุชมาดูฝั่งนี้บ้าง ก็นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันสวยนะฮะสองฝั่งเลยตอนนี้สวยไม่มีแตกหักลำโพงไม่มีทะลุ นะครับ โอเค เยี่ยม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  เหลือลำโพงเนี่ยยังไม่ได้เก็บงานตรงนี้ให้เลยตรงความสกปรกตรงนี้เหลือขัดขัดขัดให้หน่อยนอกนั้นก็เก็บหมดแล้ว เหลือด้านนี้เดี๋ยวต้องให้พี่ๆเขาช่วยเก็บนะฮะ ก็พวงมาลัยก็ใช้ได้พวงมาลัยสวย นะครับพวงมาลัยหนังไม่มีขาดเลย นะครับ ก็สภาพโดยรวมใช้ได้ จะมีเนี่ยฝาที่หายไปฝั่งนี้ นะ ก็คือสำหรับใครที่หารถกระบะนะในคลิปเนี้ยก็ ลองดูเลือกด้วยเหตุผล ลองเลือกด้วยปัจจัยการใช้งานแล้วก็เลือกด้วย ค่าใช้จ่าย ของตัวเราเองกับทางบ้านเราสำหรับใครมีครอบครัวก็ลอง คุยค่าใช้จ่ายกันว่าอยากจะเอาคันไหนดีแต่ว่ารถเนี่ยใช้งานได้ดีทั้งสองคัน ข้อแตกต่างก็คือฟังผมนะข้อแตกต่างก็คือรุ่นกับหน้าตาของเขาแค่นั้น นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาผ่อนถูกผ่อนสบายๆก็มาคันนี้แต่ถ้าใจยังรัก All New อ่ะตอนนี้ All New ลดราคาแล้ว นะครับในเดือนนี้ All New ลดราคาเหลือ387ก็ไปเอา All New เลยแต่ถ้า4อัพเมื่อไหร่อ่ะ ใครที่ จะเอาไปใช้งานแค่อย่างเดียวผมไม่แนะนำเลย นะครับแต่ตอนนี้สำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานอย่างเดียวผมว่ายังพอได้อยู่นะเพราะราคาเขาถูกแล้ว คุณเอาไปคุณจะเอาไปขายต่อก็ได้นะเพราะซื้อเข้ามาเนี่ย ซื้อเข้ามามันก็3กว่าอยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้ก็ ถือว่าช่วยกัน นะครับ ก็ใครใจรักก็มาเอาไปเลยเฮียเขาเปิดให้ขนาดนี้แล้ว แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมก็อยากให้ทุกคนมามองคันนี้เพราะราคาเขาก็ ไม่แรงแล้วก็ได้ปีใหม่ด้วยนะผมก็เชียร์คันนี้แหละ นะโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับห้องเครื่องนะครับพลาสติกอะไรยังอยู่ครบนะแล้วก็ cover อะไรยังมีอยู่เป็นพลาสติกใสๆนะครับ มีครบนะรอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบห้องเครื่องถือว่าสวยเลย นะสวยสะอาด นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราจะบอกราคาก่อนแล้วก็บอกยอดผ่อนอีกรอบนึง สำหรับคันนี้ราคานะ ราคาอยู่ที่ 347,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,400 ได้ถึง 84 งวดโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอไฟแนนซ์เลยนะผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับคุณมีเงินเดือนสัก 12,000 ถึง 15,000 ก็ผ่อนได้ คุณกินรายวันเราก็จัดให้ได้ มีคนกินรายวันออกนิสสันอามิล่าไปเรียบร้อยแล้วเป็นหัวหน้ารปภ.ครับผมหัวหน้าผู้รักษาความปลอดภัย กินรายวัน ออกไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับออกไปอีกคันแล้วแต่ว่าเขาออกรถเก๋งอันนั้นนะครับแล้วก็ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุนะสำหรับคันนี้ ก็สนใจก็โทรมาเลย 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 081-314-2568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ มาลองขับรถได้เลยที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT ผมไม่ค่อยอยากจะบอกว่า ขับดีเท่าไหร่ถึงแม้มันจะขับดีสุดท้ายผมอยากให้ทุกคนมาลองเอง ว่าคุณชอบสไตล์ไหนชอบนิ่มชอบแข็งแบบไหนผมจะได้เซ็ตช่วงล่างให้ถูกนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ผมมันอยู่ที่คนขับกับพวกคุณที่ใช้นะครับผมเชียร์ยังไงคุณก็อย่ามาเชื่อผมนะคุณต้องเชื่อตัวเองว่าคุณชอบแบบไหนชอบช่วงล่างอะไรแบบนี้ไหมนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันวันนี้จะพูดอีกหลายคลิปเลยเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ